ละครชีวิตรักสะใภ้มาเฟียตอนที่หก จากความเดิมตอนที่แล้วสมิดาพูดกับจิวลีว่าเธอไม่มีวันจะคบกับไรอันเพราะเขาเป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนที่ทำให้ผู้คนตกต่ำ ไรอันมาได้ยินเข้าก็โกรธมากสั่งให้สมิดากลับไปเป็นสาวใช้ตามเดิมและไม่ยอมช่วยเมื่อหญิงสาวโดนน้องของเขารังแก สมิดาทำงานที่บ้านของไรอันตามปกติแต่โดนพวกคนใช้คนอื่นๆเยาะเย้ยถากถาง โอ๊ยคุณสมิดา วันนี้ไม่ตามคุณไรอันไปที่คาสิโนหรอคะอย่ามาทำงานในครัวเลยค่ะกลิ่นอาหารจะติดตัวติดเส้นผมไปเปล่าๆนะคะ สมิดารู้ดีว่าตัวเองโดนประชดประชันจึงไม่คิดจะตอบโต้อะไร เธอโดนแดเนียล่าใช้งานหนักทั้งวันจนหัวหมุนไปหมดทั้งล้างจานทำอาหารทำความสะอาดบ้านทุกอย่าง บ้านหลังใหญ่มากเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์แต่แดนิเอล่าสั่งให้สมิดาทำความสะอาดคนเดียว สมิดาเอาเสื้อผ้าฉันไปซักด้วยนะในตะกร้านั่นน่ะ ฉันซักหมดแล้วนะคะคุณแดนิเอล่า ซักอีก มันไม่สะอาดฉันไม่ชอบใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะๆมันจะได้หอม แล้วก็มีของพี่เอมิลี่ด้วยเขาส่งมาให้ซัก ซักให้เสร็จด้วยล่ะห้ามซักเครื่องเพราะเสื้อของฉันราคาแพงๆทั้งนั้นเลยถ้าไม่เสร็จแกเจอดีแน่ ค่ะ สมิดารับคำซักผ้าตากแดดทั้งวันเพราะแดนิเอล่าไม่รู้ไปขนเสื้อผ้ามาจากไหนมาให้เธอได้ซักตลอดทั้งวัน ไรอันยืนมองสมิดาโดนรังแก ใจหนึ่งก็สงสารใจหนึ่งก็โกรธ เขาอยากให้สมิดารู้ซะบ้างว่าเวลาที่เขาไม่รักเขาไม่แคร์เธอแล้วมันเจ็บปวดแค่ไหนเหมือนที่เขาต้องเจ็บแต่สุดท้ายแล้วไรอันก็ทนไม่ไหว เขาเดินตรงเข้าไปหาเธอแล้วสั่งเสียงห้วน หยุดซักได้ละ ไรอันสุดจะทนเขาทนเห็นเธอทำงานหนักขนาดนี้ไม่ได้แล้ว แต่มันยังไม่เสร็จนะคะ ตามฉันไปที่คาสิโน ฉันไม่ไปหรอกค่ะคุณจะให้ฉันไปทำไมคุณก็รู้นี่ว่าฉันเกลียดคาสิโนเกลียดที่ที่มีแต่การพนัน เพราะฉันรู้ว่าเธอเกลียดไง ฉันถึงจะให้เธอไป ฉันจะให้เธอทำงานที่นั่น เป็น dealer ที่มีหน้าที่ดูแลคนที่มาเล่นการพนัน หน้าที่ที่เธอเกลียดไงล่ะ คุณไรอันคุณใจร้ายมากเลยนะคะ แล้วทำไมฉันจะต้องใจดีกับคนที่ฉันไม่ได้รักด้วย ได้ค่ะ อีกแค่สิบวันฉันก็จะพ้นโทษแล้ว ระหว่างนี้คุณอยากจะใช้ให้ฉันทำอะไร จะโขกสับอะไรก็ทำไปได้เลย สมิดาเองก็เริ่มโกรธ เธอตามเขาไปที่คาสิโน แดนีเอล่าตามหาตัวสมิดาเพื่อจะให้ซักผ้าไม่พบ ก็โมโห นางสมิดา ไปไหนเนี่ย นางสมิดา นางนี่นี่ ใช้งานแค่นี้อู้เหรอ คอยดูนะ ฉันจะฟ้องพี่ไรอัน มันไม่ได้อู้หรอกค่ะคุณ แต่นางมิตรมันตามคุณไรอันไปที่คาสิโน อะไรนะ หน่อย คิดจะจับพี่ชายฉันให้ได้เลยใช่ไหม เขาไม่รักไม่สนและยังตามต่อแย่ หน้าด้านจริงๆ คุณไรอันเองต่างหากล่ะคะ ที่ตามต่อแย่ นางมิตรมันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย มันก็อยู่ของมันเฉยๆ ทำงานที่คุณสั่งงกงกงก ไม่ได้ไปไหนเลย เอ๊ะ นี่แกเป็นใครฮะ เข้าข้างมันจัง มันเป็นญาติโกโหติกาข้างไหนของแกไม่ทราบ ข้างดิฉันนี่แหละค่ะ ดิฉันเป็นป้าแท้ๆของมัน สุรีเสียงแข็งแล้วเดินหนี แดนิเอล่ามองตามอีกฝ่ายไปอย่างเจ็บใจ สมิดาตามไรอันมาที่คาสิโน ชายหนุ่มสั่งให้เธอเปลี่ยนชุด เป็นชุดพนักงานของคาสิโน ชุดค่อนข้างโป๊ โป๊มากกว่าพนักงานเสิร์ฟอย่างจิวเวลรี่เสียอีก แกแน่ใจนะนางมิตร ว่าแกจะใส่ชุดนี้ได้ เขาสั่งนี่พี่จิว ไม่ทำก็ไม่ได้ มิตรไม่อยากมีเรื่อง เออ ใส่ใส่ไปเถอะ เห็นแล้วมันก็ไม่สึกไม่หรอหรอก อดทนนะ อีกแค่สิบวัน แกก็ไม่ต้องมารับใช้เขาแล้ว วาสนานี่มันมาไวไปไวจริงๆ วันก่อนยังเป็นคุณมิตรอยู่เลย วันนี้มาเป็นอีมิตรซะละ ก็มิตรบอกแล้วว่าเขาไม่ได้รักมิตร ไม่ได้รัก เขาก็คงไม่โกรธขนาดนี้หรอก เอ้ย ช่างเถอะ ไหนๆ แกกับเขาก็ไม่ใช่เนื้อคู่กันละ ไป ได้เวลาทำงานละ มีแขก วี ไอ พี ที่ห้องสาม ค่ะ พี่จิว สมิดารับคำแล้วไปดูแลลูกค้ารายใหญ่ที่ห้องสาม เป็นลูกค้าชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่หล่อเหลา พอเห็นหน้าสมิดา แบรี่ก็ชอบตั้งแต่แรกเห็น เขาไม่สนใจเล่นไพ่ แต่ชวนสมิดาออกมาคุยข้างนอก หญิงสาวเห็นว่าเป็นลูกค้า จึงไม่กล้าขัด คุณทำงานที่นี่นานแล้วเหรอ วันแรกค่ะ จริงเหรอ มิน่า ผมไม่เคยเห็นคุณเลย มาทุกวันไหม ถ้าคุณมาทุกวัน ผมก็จะได้มาบ้าง ไม่หรอกค่ะ ฉันมาทำงานที่นี่ เพราะเป็นหนี้คุณไรอัน อีกสิบวันฉันก็หมดหนี้แล้วล่ะค่ะ คุณเป็นหนี้อะไรเขา คือฉันอยากจะสร้างโรงเรียนให้เด็กๆนะคะ เราก็เลยพนันกัน ถ้าฉันชนะเขาจะให้ฉันสร้างโรงเรียน แต่บังเอิญฉันแพ้ ฉันก็เลยต้องมาเป็นคนใช้เขาอะค่ะ โถ่เอ้ย แล้วนี่มันคิดเป็นเงินเท่าไหร่ ผมจะได้ชดใช้ให้ บ้า คุณจะมาใช้หนี้ให้ฉันทำไมคะ ผมชอบคุณไง ผมพูดจริงๆนะ แค่ผมเห็นคุณครั้งแรก ผมก็ชอบเลย ถ้าคุณคบกับผม คุณจะไม่ต้องลำบากเลย ผมรวยพอๆกับไรอัน ซื้อเกาะให้คุณทั้งเกาะสร้างโรงเรียนก็ยังได้ แบรี่มองสมิดาจริงจัง รอคำตอบ สมิดานั่งอึ้ง เพราะไม่คิดว่าจะโดนจู่โจมขนาดนี้ ทางด้านไรอันตามหาสมิดาไม่พบ พอรู้จากพนักงานว่าเธอออกไปกับแขกคนหนึ่งก็โกรธมาก เขาเดินตามหาสมิดาไปทั่ว พอเห็นแบรี่จับมือเธอก็ตรงเข้ามาชกแบรี่ แบบไม่ต้องถามสุขภาพสักคำ สมิดาเห็นก็ร้องห้ามเสียงหลง อย่านะคุณไรอัน บ้าจริง คุณชกเขาทำไม นี่เธอเข้าข้างมันเหรอ ฮะ อยากไปกับมันมากนะใช่ไหม ฉันจะไปหรือไม่ไปกับใครมันก็เรื่องของฉันนะ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่เป็น แต่ฉันเป็น ไรอันตวาดแล้วหันมาหาแบรี่ นี่เมียฉัน แกอย่ามายุ่ง ถ้ายังแตะต้องสมิดาอีก ฉันจะสั่งคนโยนแกลงทะเลซะ ฉันเป็นลูกค้ารายใหญ่ของแกนะไรอัน แกกล้าพูดแบบนี้กับฉันเหรอ ต่อให้แกเป็นเจ้าของประเทศนี้ ฉันอยากจะพูด ฉันก็จะพูด ไปกับฉัน สมิดาอะ ไรอันอุ้มตัวสมิดาออกไป หญิงสาวร้องโวยวายลั่น ให้คนช่วย แต่ไม่มีใครกล้าช่วยสักคน ช่วยด้วยค่ะ คุณแบรี่ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับสะใภ้มาเฟียตอนที่ห้าค่ะ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ และฝากช่องใหม่นะคะของตาก็คือช่อง The Red Moon ลงเรื่องผีเอาไว้นะคะ ลงแล้วเรื่องน้ำหอมกลิ่นคนค่ะ แล้วก็กด Subscribe ให้ตักด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ มีคำถามท้ายคลิปมากมายเลยถามเข้ามาว่า ตักไม่สบายหรือเปล่านะคะ ทำไมเสียงเป็นแบบนั้น คำตอบก็คือไม่สบายค่ะ เป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วตอนนี้อากาศเปลี่ยน เสียงมันก็เลยเปลี่ยนไปด้วย พยายามไปหาหมอรักษาแล้วแต่ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ถ้าเสียงไม่ดีไม่ชอบยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ